สวัสดีครับทุกคน สวัสดีวันเสาร์ที่เท่าไหร่เอ่ยนะครับ วันเสาร์ที่ สิบ มิถุนายนนะครับ เช็คเช่นเดียวกันวันนี้ก็คือมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์เราทำงานครึ่งเช้านะครับ ช่วงบ่ายเราว่าง ทีนี้ไม่ได้กินไก่ย่างมา สามสี่ วันแล้ว เพราะว่าเรามีงานเช้าเหลือเกินนะครับ ไม่ต้องแปลกใจทำไมเราซื้อมาเยอะ เราซื้อเยอะอยู่แล้วนะครับ เช้ากินไม่หมดก็คือกินเที่ยงต่อ เพิ่มเติมก็เหมือนเดิมอีก มีปลาร้าเช่นเดียวกันที่รักนะครับ วันนี้นะ พอไปจอดถึงหน้าร้านนะครับ คุณแม่ค้าก็เลย คือเรามองไปแล้วแหละว่าปีกไก่มันหมด แม่ค้าเขาก็เลยถามแม่แกเนาะถามว่าแม่แม่ปีกไก่อ่ะใกล้สุกหรือยัง เออแกถามแม่แกแบบนี้ แม่ก็เลยบอกว่าใกล้แล้วใกล้แล้ว แม่ก็เลยบอกแบบนี้ไง เออเราก็เลยอ่ะจอดเราก็เลยยืนรอ ยืนรอนานมากเหมือนกันนะ ประมาณ แปดสิบ วินาทีได้นะครับ เออเราก็เลยได้มา ห้าไม้ เอาหมดเลยครับ เออ แกก็เลยแถมมาอีกไม้หนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ เป็นเนื้อไก่เนาะ เราก็เลยบอกเอาหมดเลยครับ ห้าไม้ แล้วก็เอาอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ข้าวเหนียวสามห่อครับ แล้วก็ปลาร้าหนึ่งกระปุก เออ นี่คือสิ่งที่เราขาดไม่ได้นะ มากินข้าวดีกว่าที่รักหิวข้าวมากนะ ในช่วงสามวันที่ผ่านมานะครับ ข้าวเช้าเรามีปัญหามากก็คือกินโกโก้กินคาปูชิโน่แทนใช่ไหมครับ เมื่อคืนก็หลับยากเหมือนกันเพราะกินคาปูชิโน่ไปครึ่งแก้ว ปลาร้ามันหอมมากเลยทุกคนนะครับ เออปลาร้าหอม วันนี้เราไม่ต้องกลัวมือเปื้อน เพราะว่าเรามี ทิชชู่เปียกเราไปอุดหนุนร้านเซเว่นมาแล้วนะครับ ขออนุญาตจิ้มปลาแดกบองนะครับที่รัก นี่ เอาตรงๆมันอร่อยนะครับใครขายปลาแดกบองก็คือบอกกิติพงษ์ได้นะครับ หรือส่งมาให้กิติพงษ์กินก็ได้นะครับ เนี่ยครับเฮากับต่วยได้คำใหญ่ๆเหรอเฮากับเอา มันคือสวรรค์ มันอร่อยมากๆเลยทุกคน ใช้เสียงแบบการ์ตูนเนาะอร่อยอะครับ เพราะเราชอบกินข้าวกับปลาแดกบองเนี่ยครับ อืมอ้าวลืมกินไก่ อืม ไก่ก็กำลังร้อนๆไงอะดีเลยร้อนเพราะว่าอยู่ใต้เบาะรถไงเลยร้อน มีความสุขมาก มันไม่ได้มีอะไรมีความสุขเท่ากับการกินแล้วล่ะครับ อยากให้ทุกคนมากินปลาแดกบองด้วยกัน มีความสุข กินยังไงให้เปื้อนแก้ม บ้าบอ อีกสักคำหนึ่งครับ